วันนี้ทุกคนอยู่กับมอเตอร์ไซค์คันโปรดของผม มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ของผมนะ <laughs> มันเป็นมอเตอร์ไซค์ของคนอื่นพี่ยืมนั่งหน่อยนะ มอเตอร์ไซค์สวยดีครับ วันนี้เรามาเปิดร้าน OZAWARAMEN สาขาราชพฤกษ์ สวนผัก หลายคนถามมาว่า เฮ้ย ไอตัวอักษรที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันหมายความว่ายังไง รู้ว่ามากินร้านราเมง แต่ว่ามันมีความหมายหรือเปล่า ในฐานะที่ผมไปอยู่ญี่ปุ่นมาประมาณ 3 วันที่ไปเที่ยวมาผมก็พอจะได้ภาษามาบ้าง เดี๋ยวจะถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ <laughs> พูดเหมือนมีภูมิ <laughs> มาเลยที่ตัวแรก ตัวระตามด้วยตัวลากเสียงที่เป็นตัวอะระบวกอาอักษร 2 ตัวแรกรวมกันเป็น 1 เสียงแรกนะครับ กลายเป็นรานะครับ แล้วก็เมะครับตัวนี้นะครับ เมะตัวหลังนี่เป็นอึ้นอึ้นเมื่อออกตามเสียงอะไรก็ตามมันจะลงท้ายด้วยงองูนอหนู ฉะนั้นเมะบวกอึ้นจะกลายเป็นเมะเองกลายเป็นเมง อักษร 4 ตัวจึงผสมกันกลายเป็นคำเพียงแค่ 2 คำที่เรียกว่า ราเมง ตัวอักษรนี้ไม่ใช่แป้นพิมพ์ที่มาจากคอมพิวเตอร์นะครับ แต่มาจากดีไซเนอร์ของเรานะครับ ที่เขียนตัวอักษรออกมาเป็นโลโก้ชัดเจนของแบรนด์ Megumi Group นะครับ นี่คือราเมง ทีนี้มาดูครับ นอกจากจะเขียนด้วยตัวฮิรางานะแล้ว ยังมีการเขียนแบบคาตาคานะด้วย นี่การเขียนแบบตัวคาตาคานะนั่นก็เป็นตัวญี่ปุ่นโบราณเหมือนกันนะครับ ใช้ตัวอักษร 4 ตัวเหมือนกัน สะกดแบบเดียวกัน แต่โคมแดงนี้นะครับ เราสังเกตให้ดีเป็นการเขียนในแนวตั้งก็เป็นระ อาเมอึนก็เป็นราเมงเหมือนกัน และใครที่มากินโอซาวะจะได้เห็นความมั่นใจอันนี้ครับอาจิ จิมัง แปลว่าเรามั่นใจ ใน รสชาติของเรา อันนี้คือรูปแบบฉบับของ OZAWARAMEN ที่เรากำลังมาเจอในทุกสาขาและเรากำลังอยู่กับสาขาที่นี่นะครับ ราชพฤกษ์สวนผัก ทีนี้มาดูคำนี้ครับ โอซาวะนะครับ ตรงตัวครับเป็นพยัญชนะที่ชัดเจนมาก โอ ซะ วะนะครับ3ตัวแบบนี้นะครับ ใครจำรูปภาพไม่ได้นะฮะแต่จำตัวอักษรได้นะฮะโอซาวะเมื่ออยู่กับร้านราเมงกลายเป็น OZAWARAMEN ของ MEGUMI GROUP ครับผม ใช่ไหมครับ นักลงทุนมีหลายประเภทครับ นักลงทุนที่คิดไม่มากก็มีเยอะเหมือนกันครับ คนบางคนครับ รอจะเปิดแฟรนไชส์ปีนึงยังรอเลยอ่ะไม่น่าเชื่ออยากเห็นหน้าเขาใช่ไหมฮะเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักครับพี่กิติปึ้
สวัสดีครับ
ม นี่ครับแล้วอยู่กับน้องไอซ์นะครับน้องไอซ์คนสวยนี่น้องไอซ์ก็จะดูแลร้านให้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่กิติที่สาขา
ราชพฤกษ์สวนผักครับ
ราชพฤกษ์สวนผักถามพี่กิติก่อนว่ารอมานาน1 ปีเนี่ยอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้รอได้ขนาดนี้ฮะ
ก็ชอบดีไซน์ชอบรสชาติชอบสไตล์แบบเนี้ย
เคยไปกินที่สาขาไหนมาก่อน
พลานก
ตอนนั้นไปกินมานานเท่าไหร่แล้วฮะ
น่าจะ3 ปีได้
กินซ้ำๆจนรู้สึกว่า
ใช่ ชอบพอชอบมันกลายเป็น passion อยากจะครอบครอง
แล้วเมนูอะไรที่สั่งเป็นประจำหลังจาก passion มา
มิโซะ
มิโซะ
ไก่ทอด
ไก่ทอดคาราเกะเกียวได้
ข้าวแกงกะหรี่ข้าวไก่คาราเกะ
โอเคพี่กิติเป็น คนที่มี passion กับ OZAWARAMEN นะครับไปกินมา3 ปีนะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะเปิดรอคิวถึง1 ปีเลย
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วน้องไอซ์นี่เคยมาทานมาก่อนด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะก็ไปทานด้วยกันค่ะที่สาขาพันนกค่ะจริงๆต้องเรียนตามตรงว่าปกติแล้วไม่ได้ชอบราเมงแต่พอไปทานของโอซาวะค่ะรู้สึกว่ารสชาติเข้มข้นกว่า
ไปทานด้วยกัน อืม อืม
เจ้าอื่นๆที่เราลองทานมาแล้วปกติส่วนตัวเหมือนเคยเป็นแอร์แล้วก็บินต่างประเทศบ่อยอะค่ะรู้สึกว่าเขามีความคล้ายคลึงจริงๆกับต้นฉบับเขาที่ญี่ปุ่นก็เลยมีความชอบเป็นพิเศษ
อืม อืม แล้ววันนี้นะครับพี่กิติก็นำพาความสนุกพร้อมกับความอร่อยนะครับและความสดใสในการต้อนรับลูกค้าแบบสไตล์น้องไอซ์นะครับมาที่ปตท.ราชพฤกษ์สวนผักใครที่จะมาเป็นเหยื่อเราที่ปั๊มนี้บ้าง
มีทั้ง ระดาวันนุสาสิริพฤกษ์พิลม
อืม อืม อืม
คีริน
แล้วก็ชุมชนตรง
อืม
แกนบางกอกบริวาท
แถวสวนผัก ชุมชนตรงแถวสวนผักอะค่ะ
ของเราเนี่ยนะพี่กิติอยู่ติดกับอะไรนะ
อเมซอน
อเม
กับ
ด้วย
ซอนนะคะ
อเมซอนด้วยฉะนั้นสั่งกาแฟมากินราเมงสั่งราเมงไปกินกาแฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปไปมามากินทั้งวันตอนนี้เรากำลังบอกทุกคนที่อยู่แถวนี้ครับว่าวันนี้ความสนุกและความอร่อยแบบ
ได้เลย
OZAWARAMEN ในสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆมาถึงที่นี่แล้วนะครับเสิร์ฟแบบร้อนๆนะครับบริการแบบถึงใจน่ารักน่ารักนะครับตั้งใจบริการแบบพี่กิติแบบนี้นะครับคนที่มี passion รอมาเป็นปีนะครับรับรองว่าถ้าเขารอมาได้ขนาดนี้เขาชอบและเขาอยากถ่ายทอดผมไม่อยากให้พวกเราผิดหวังครับมากินนะครับสั่งให้เต็มที่ครับเมนูอร่อยเรามีเพียบเลยนะครับเดี๋ยวน้องไอซ์จะแนะนำให้นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทานราเมงมาก่อนนะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวจะให้น้องไอซ์ฝากไว้สำหรับชุมชนที่อยู่ในแถวราชพฤกษ์สวนผักหน่อยกับร้านนี้ครับ
ก็อยากจะฝากนะคะ ทุกคนนะคะที่อาศัยอยู่หรือว่าเป็นขาจรก็ได้ค่ะที่ขับผ่านเส้นราชพฤกษ์นะคะหรือว่าจะมาจากเส้นปิ่นเกล้าเข้าเส้นราชพฤกษ์เนี่ยก็จะเจอสาขาเราเป็นสาขาแรกเลยค่ะก็ฝากรบกวนนะคะแวะมาลิ้มลองรสชาติค่ะไอ confirm ว่าคล้ายญี่ปุ่นมากๆเหมือนต้นฉบับเลยค่ะ
อย่าลืมนะครับสาขา ราชพฤกษ์สวนผักกับปตท.ที่นี่นะครับเปิดแล้วนะครับให้บริการยินดีรับใช้ชาวราเมงทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
หมดแล้วง่ายๆหมูๆเลยเห็นป่ะมีเพื่อนมาวันนี้ตกใจเลยสั่งทีเดียวจะปิดครัวเลยอุ้ยร้อน <laughs> เอาจริงร้อนจริงร้อนจริง